เดี๋ยวต้องกดอ่านอะไรปะ หรืออะไร
เดี๋ยวเรา ค่ะพี่แอมเคยได้ยินความเชื่อในจุฬาเรื่องที่ว่าทำอะไรแล้วจะเรียนไม่จบหรือเปล่าคะ
ก็ที่ได้ยินบ่อยที่สุดนะครับก็คือ เรื่องของการถ่ายรูปกับพญานาคที่เทวาลัย
อ๋อ
มีคนบอกว่าถ้าถ่ายรูปกับพญานาคตรงเทวาลัยเนี่ยจะเรียนไม่จบ
อ๋อแล้วพี่แอมเคยทำมาก่อนหรือเปล่าคะ
ครับ พี่ก็เลยไม่ถ่ายครับ <laughs> พี่กลัวเรียนไม่จบ
อ๋อ <laughs> แต่พอจบแล้วก็ได้ไปถ่ายหรือเปล่าคะเมื่อกี้
จบแล้วก็ได้ไปถ่ายครับเพราะว่ามันเหมือนสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยถ้าเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาถ่ายจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ อ๋อแล้วนอกจากตรงนี้ที่ถ่ายรูปแล้วเคยได้ยินอย่างพี่แอมอยู่นิติใช่ไหมคะใกล้ๆกันเนี่ยคณะครุศาสตร์ที่เขาบอกว่าห้ามเดินตรงบันไดกลางอันนี้เคยได้ยินหรือเปล่าคะ
ครับผม อ๋อใช่ บันไดตรงคณะครุที่เป็นบันไดกลางมันจะมีบันไดตรงกลางแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เวลาพี่ไปเนี่ยเขาก็จะบอกให้เดินไม่ซ้ายก็ขวา ห้ามเดินตรงกลางไม่งั้นจะเดินไม่จบครับ
อ๋อแล้วอันนี้เคยเผลอหรือเปล่าคะ
ไม่เคยครับ
อ๋อ เป็นคนที่แม่นมาก
อะไรที่เขาห้ามเนี่ยจะไม่ทำเพราะว่ากลัวมากครับ
ก็ไม่ทำเลย
แล้วก็มีเรื่องเพลงด้วย
แล้ว ค่ะ
เพลงที่ร้องว่าพี่จำชื่อเพลงไม่ได้
อ่าไหนลองร้องให้ฟังค่ะได้ค่ะ
ลองให้ฟังได้ไหมครับ เมื่อต้นปีจามจุรี งามล้นเครื่องหมายเป็นสิ่งมงคลประมาณนี้
ค่ะ
คือเพลงนี้เนี่ยมีคนเคยบอกว่าถ้าน้องปีหนึ่งร้องเพลงนี้ จะถูกทายครับจะเรียนไม่จบอะไรเงี้ย
แล้วก็เลย
พี่ก็เลยตอนปีหนึ่ง
ก็ไม่ร้อง
เผลอร้องไปด้วยเพราะว่าพี่เป็นนักร้องที่ซีแบนด้วยไงแล้วก็มันก็ได้ยินเพลงแบบเพลงจุฬาตลอดเวลาเลยเงี้ยพี่ก็เผลอร้องจนแบบแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีวะทำไงดีวะแต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีครับแต่ว่าตั้งแต่นั้นมาที่คนทักมาเนี่ยพี่ก็ไม่ร้องอีกเลยครับจนขึ้นปีสอง
อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ